ออกก่อนบ่าย รายได้อื้อไม่ง้อใคร คฤหาสน์หนูเล็ก ผันตัวทำอาชีพนี้ รวยอื้อเทียบเศรษฐี ขึ้นแท่นเจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ งานในวงการบันเทิงอย่างเดียวไม่พอ เพราะตอนนี้นักแสดงและพิธีกรสาว หนูเล็ก ก่าก๊า ผันตัวทำอีกหลายธุรกิจ รวมถึงทางด้านอสังหา เพราะตอนนี้หนูเล็กได้ทุ่มเงินก้อนใหญ่ สร้างพูลวิลล่าสองหลังใหญ่ไว้ที่เขาใหญ่ เตรียมเปิดให้คนเข้าพัก สูดดมอากาศธรรมชาติ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ต้นไม้ใบหญ้าสีเขียว ล่าสุดหนูเล็กได้ออกมาอัปเดตพูลวิลล่าที่คืบหน้าไปเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว พร้อมเตรียมเปิดให้บริการต้อนรับนักท่องเที่ยวหนึ่งหลัง สามารถพักได้ถึง แปดถึงสิบ คน โดยระบุว่าบ้านแบบเรียบง่ายสบาย แต่วิวตอนถ่ายรูปสุดปังค่ะ อีก หก เดือนเข้าพักได้เลยครับทุกคน